มะเร็งลำไส้ มะเร็งในกระเพาะอาหาร แผลในกระเพาะอาหาร หรือแผลในลำไส้เล็ก จะดื่มเพื่อป้องกันหรือบรรเทาอาการ ผมแนะนำน้ำผักผลไม้สกัดเย็นสูตรนี้ครับ สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub.co.th เมื่อ 82 ปีที่ผ่านมา ศาสตราจารย์นายแพทย์แกเน็ต อาจารย์ประจำคณะแพทย์มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ท่านได้ทดลองนำน้ำสกัดจากกะหล่ำปี ไปทดลองในกลุ่มตัวอย่าง 55 คน พบว่า 52 คน แผลในกระเพาะอาหารหายเร็วขึ้น 83% และแผลในลำไส้เล็กหายเร็วขึ้น 72% ครับ นอกจากนี้ยังได้ทดลองในกลุ่มตัวอย่างของนักโทษ ผลที่ออกมาใกล้เคียงกันเลย ต่อมามีนักวิจัยได้ศึกษากลไกการออกฤทธิ์ของน้ำกะหล่ำปี พบว่ามีสารชนิดหนึ่งคล้ายกับสารเมือกเคลือบในกระเพาะอาหารที่ร่างกายผลิตขึ้นมาที่เรียกว่ามิวซิน เมื่อร่างกายผลิตมิวซินมาจำนวนมาก ก็จะทำให้แผลในกระเพาะอาหารหายเร็วขึ้นครับ จึงเชื่อว่าสารในกะหล่ำปีซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายกันเป็นตัวเร่งให้แผลในกระเพาะอาหารหายเร็วขึ้นครับ เรามาทำความรู้จักกะหล่ำปีกันสักนิดนะครับ 1. กะหล่ำปีธรรมดา ใบออกสีเขียวๆหรือขาวนวลๆ กะหล่ำปีชนิดนี้นิยมปลูกกันมากที่สุด 2. กะหล่ำปีแดงใบสีม่วง นอกจากมีสารแอนโทไซยานินแล้ว ยังมีสารที่เรียกว่าเอสเมทิลเมไทโอนินหรือวิตามินยูนั่นเอง ในทางการแพทย์เนี่ยเขาใช้รักษาและสมานแผลในกระเพาะอาหารด้วยนะครับ ลดอาการปวดท้องที่เกิดจากแผลในกระเพาะ และช่วยให้น้ำย่อยหลั่งเป็นปกติ กะหล่ำปีม่วงยังมีสารอินไทบินกระตุ้นให้เลือดหมุนเวียนในระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น เช่น ตับ ไต ถุงน้ำดี และกระเพาะอาหารครับ ในกะหล่ำปีแดงหรือกะหล่ำปีม่วง ในน้ำหนัก 100 กรัม ประกอบด้วยสารสำคัญดังนี้ โพแทสเซียม 243 มิลลิกรัม วิตามินซี 57 มิลลิกรัม แคลเซียม 45 มิลลิกรัม และวิตามิน A 1,116 IU เลยนะครับ ข้อควรระวังในการรับประทานในตระกูลกระหล่ำเนี่ยเขามีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากลอยโตเจน มีฤทธิ์ยับยั้งสร้างฮอร์โมนในต่อมไทรอยด์เพราะฉะนั้นไม่ควรกินในปริมาณที่มากเกินไป เช่นวันละ 2-3 กิโลกรัมหรือทานแบบต่อเนื่องยาวนานจะทำให้เกิดโรคคอหอยพอกได้ครับสำหรับสูตรน้ำกะหล่ำปีสกัดเย็นมีดังต่อไปนี้ครับกะหล่ำปีแดงหรือกะหล่ำปีม่วงในครั้งนี้ผมใช้หัวกะหล่ำปีขนาดปานกลางนะครับใหญ่กว่ากำปั้นผมเล็กน้อยน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณครึ่งโลครับเมื่อเราได้กะหล่ำปีมาแล้วเราต้องแกะออกมาเป็นใบๆเลยนะครับไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำไหลผ่านหรือว่าล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ยทัก3รอบก่อนหลังจากนั้นเราก็แช่ด้วยเบกกิ้งโซดา20 นาทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีก1รอบแล้วก็มาสะเด็ดน้ำอันนี้มีความจำเป็นนะครับในการล้างทำความสะอาดกะหล่ำปีเพราะว่าเพื่อลดปริมาณสารเคมีแต่แหล่งในการซื้อกะหล่ำปีก็สำคัญนะครับควรหาแหล่งที่ไว้ใจและเชื่อถือได้ในการดื่มน้ำกะหล่ำปีใครดื่มเพียวๆได้ก็ดื่มเลยนะครับแต่สำหรับผมอยากให้คนที่ดื่มยากสักนิดนึงต้องมีส่วนผสมเพิ่มครับเพื่อให้น้ำกะหล่ำปีเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นส่วนผสมก็มีแอปเปิลเขียวเบอร์112เนี่ยจำนวน2ลูกเราก็หั่นมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เพื่อจะได้ลงเครื่องสกัดเย็นได้อย่างง่ายดายแล้วก็สับปะรดนะครับสักชิ้นหนึ่งหรือ2ชิ้นก็ได้น้ำหนักประมาณ200 กรัมนะครับท่านสามารถเพิ่มลดในส่วนของแอปเปิลและสับปะรดได้เลยครับเราก็นำวัตถุดิบที่เตรียมไว้นะครับมาใส่ในเครื่องสกัดเย็นใครมีเครื่องออสการ์รุ่นนี้อยู่ผมแนะนำว่าปรับหัวปรับแรงดันไปสักเบอร์3ครึ่งถึงเบอร์4ครับ เรามาสกัดกันเลยครับเทคนิคไม่ยากครับ ใส่ สับปะรดลงไปก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยกะหล่ำปีสำหรับกะหล่ำปีเนี่ยก็ม้วนๆเนี่ยครับแล้วก็ใส่ไปในเครื่องได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็สลับด้วยแอปเปิลครับ เราก็สลับกันไปมาอย่างเงี้ยครับ เทคนิคในการใช้เครื่องสกัดเย็นก็ไม่มีอะไรมากนะครับอย่างเช่นเราใส่ของนิ่มๆอย่างสับปะรดลงไปใช่ไหมครับ เราก็ตามด้วย ของแข็งๆ เนื้อผักผลไม้ที่แข็งกว่าเขาก็จะไปดันเนื้อนิ่มๆให้ออกไปครับ ม้วนได้เลยครับ ใส่ลงไปแล้วก็กด เราก็ควรสกัดเนื้อนิ่มๆอย่างสับปะรดเนี่ยฮะให้หมดก่อน กะหล่ำปีล็อตสุดท้ายใส่ลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่กะหล่ำปีล็อตสุดท้ายเราก็ปล่อยให้เครื่องเขาทำงานต่อไปอีกประมาณสัก 1-2 นาทีเพื่อให้เขาระบายกากออกมาได้มากที่สุดครับ ตักฟองออกสักนิดหนึ่งฟองนี้ไม่ได้เกิดจากออกซิเดชันของเครื่องนะครับเนื่องจากในแอปเปิลเขียวแล้วในกะหล่ำปีเนี่ย เขามีอากาศอยู่ข้างในเวลาเขาถูกสกัดด้วยระบบเกลียววิธีสกัดเย็น ก็จะต้องมีฟองออกมาเป็นของธรรมดาครับ เราก็คนให้เขาเข้ากันสักนิดครับ กะหล่ำปีครึ่งกิโลแอปเปิลเขียว2ลูก สับปะรดประมาณ2ชิ้นนะฮะหรือประมาณ200กรัมได้น้ำประมาณเท่าไหร่ครับ ได้น้ำถึง567 ซีซีเลยครับ ลองชิมรสชาติดูสักนิดครับ รสชาติดีดื่มง่ายครับ ดื่มไม่หมดแช่ไว้ในตู้เย็น แล้วก็พยายามดื่มให้หมดให้เร็วที่สุดภายใน 24 ชั่วโมงหรือช้าสุดคือ 72 ชั่วโมงลองไปทำทานกันดูนะครับอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ